เด็กหญิงปีรัตน์เต็มภาพร
ติมค่ะ
ชื่อน้องเล่นไอติมคนคน มาคนโคมแบบนี้ ใส่นางงาน
ต้องแยกสีไหมคะ
ไม่แย่ค่ะ
ต้องแยกสีค่ะ
จะช่วยหนูไหม
อืม อันนั้นสีอะไร
สีเหลือง
อ้าวไหนใส่แก้วสีเหลืองอยู่ไหนคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปสีชมพูด้วยค่ะ
ต่อไปสีเป็นสีชมพูค่ะ
ค่ะ
เอาใหม่สิ
สีส้มด้วยค่ะ เอาสีส้มด้วยค่ะ
เอาใหม่
เอาสีส้มก่อนค่ะ สีส้ม
เอาใหม่สิ
อ่า สีส้ม เอาสีส้มมา
เอาเอาใหม่สิ เอาใหม่
เอาสีส้มก่อนค่ะ ใส่สีส้มก่อนค่ะ
คนเป็นเป็นแบบ คนเป็นให้คนคม ไม่โดนเลย
ไม่โดนสีส้ม เอาสีส้มค่ะ สีส้ม สีส้มค่ะ <laughs> สีส้มอยู่ไหนคะ
อยู่นี่
โอ้ ได้แล้วอ่ะใส่แก้วค่ะ
โอ้โอ
โอ้ไม่ลง
คนแข่งแข่งมาแข่ง
สีส้มค่ะ
มีใคร ชนะ หนึ่งกับสองกับสาม บองบองบอง อันนี้แพ้ฮ่าฮ่าฮ่า งอยงอยหนูได้ชนะแล้ว
เอาให้หมดหม้อเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ เอาใหม่สิ